สวัสดีทุกคนวันนี้ได้มาตัดผมนักเรียน นักเรียนค่อนข้างจะเป็นไอ้นี่เยอะ <laughs> ต้องมาสับความหนาเพราะรุ่นนี้จะไม่ค่อยจะไม่ค่อยขยันในการสระผมดูแลตัวเองยังเล็กอยู่นะเดี๋ยวจะสับให้บาง คือน้องค่อนข้างจะมีน้องเยอะ ตอนนี้เราก็จะมาสับความหนาแล้วก็ตัดตามดูกันนะ ในบ้านก็ตัดให้ลูกได้นะง่ายๆไม่ยาก สับความหนา สับให้บางดูแลง่ายนะ
มันซ่าแล้วมันแห้งตา
เด็กๆยังไม่ต้องอะไรมากมายอะไรนะ
มันซ่าแล้วมันไม่ค่อยแห้ง
อืมผมมันหนาเกินไง
เออเพราะมันหน้า
นี่เราก็มาสับสับให้บาง แล้วเราก็ตัด ดูแลง่ายด้วยสับไปเนี่ย เช้ามาขี้เกียจขี้เกียจ สะสะสลัดสลัดไปโรงเรียนได้นั่งมอเตอร์ไซค์บิด <laughs> รุ่นนี้ โอ้โห รู้สึกจะมีไอ้นี่ด้วย ขาวๆอะไรแซม
พอดีตัวเล็กเพิ่งกลับไปตอนห้าโมงครึ่ง
เนี่ย
เออ
อือหือ อืมเด็กกับผิวสับความหนาก็ได้นะ
แล้วตรงล่างหูมันออกมาเยอะแล้วนะ
แม่บ้านทั้งหลายเยอะตัดเยอะแล้วค่ะเดี๋ยวจะ
นะตรงล่างหูมันอ่ะ
หลังหูเยอะอืม
อืม
นี่เราก็สับให้บางดูแลง่ายเพราะรุ่นเนี้ย
ไข้มันอยู่นั่น
ไม่ค่อยดูแลตัวเอง
ซับไปเถอะให้บางๆนั่นแหละ
อืม สบายตอนนั้นหนาเกินใช่ไหมอือหือ พอผิวแล้วสบาย
เพราะมันซาทุกวันไง
อืมใช่
มันก็เอาเยอะ
เด็กอืมเด็กใหญ่
ตัวมันก็ไม่มีแล้วนะสร้างทุกวัน แต่ไข้มันยังอยู่
แต่ถ้าขยันนั่นไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเราทุกวันอ่ะคือทุกวันอ่ะหลังอ่ะมันไม่ออกไม่ทัน
เออไข้ไข้มันยังอยู่จะทำไข้ให้
อืมโอ้นี่ผิวเลยไหม
นั่นน่ะ
เราก็เจ็ดแล้วสับความหนา ติงหูใช่ไหม
เออล่างๆหู
ไม่ใช่ไอ้ความยาวอ่ะ
ความยาวนะเอาขึ้นไปสักหน่อย
อืม โอเคเราก็มาดูกันนะแม่บ้าน คุณแม่ทั้งหลายที่ตัด จ้าง ตัดให้ลูกได้ดูกันนะคะไม่ยาก นี่เราก็จะมาแบ่งผมนะคะ
เหมือนลูกไข่
แบ่งอย่างนี้เลย แล้วเราก็จะมาตัดกัน เราก็จะมาตัดกันนะเห็นชัดๆนั่งดีๆนะคะคุณนายขา อันนี้ผมไม่นั่นเราก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเลยค่ะ ปัตเตอร์เลียนรับไปเลยถ้าไม่มีปัตเตอร์เลียนก็เล็งเอา เอาก้มนิดไม่ต้องเยอะพอดีพอดีไม่ต้องเยอะ ใส่หัวอีก ไม่ต้องใส่หัว ลืมใส่หัวอีก <laughs> ช่าง ช่างอย่างนี้แหละ มีอายุแล้วก็ลืม นี่เราก็ตัดอย่างนี้เลยนะคะในบ้าน ไม่ต้องมาเล็งมากให้มันเสมอไปเลย นี่เราก็เล็มตลอดไปเลย นี่ก็จะตัดง่ายไงมีเกณฑ์อย่างนี้แหละ เพราะที่นี่จะตัดผมแห้งจะง่ายเลย ข้างหน้านั่นหน่อยไม่เป็นไรนะ เซ็กซี่ รุ่นนี้ค่อนข้างจะ ขยันในการอาบน้ำใช่ไหม ขยันและขี้เกียจ <laughs> รุ่นนี้รุ่นกลัวน้ำ ต้องสระผมทุกวันด้วย มันจะได้ไม่นี่เนาะ อย่างนี้คุณนายแม่ก็ตัดได้ง่ายๆไม่ยาก อย่างนึกในใจคุณลำพึงเขามาตัดผมต้องใส่เขาจะร้อนหรือไง สวยแล้วแค่นี้เห็นไหม ปิ้งโอ้โหสวยไปเลย ก่อนดูก่อน นิดนึงอย่านั่งอย่านั่งก้มมากนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวกลายเป็นว่ายาว พอเราก้มข้างหน้าปุ๊บ ข้างหลังยาวแล้ว ข้างหน้ากลายเป็นสั้น เนี่ยลำคาญพัดลมปิดชั่วขณะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะไปดูสิ โอเคค่อนข้างจะหน้าผากแคบนิดนึงเราก็ต้องนั่นหน่อย
ฮัลโหล ไม่รู้เหมือนกันแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแวะดูให้ เออแวะพากลับเนาะ
อันนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนใจเย็นนะคะลูกค้าอย่าเพิ่งรีบ แต่แต่แต่กันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะสวย มาดูสิ เสร็จแล้วนะคะ อืม แค่นี้พอกำลังดี แค่นี้แหละ
เดี๋ยวข้างหน้าตัดเอาไปอีก
เฮ้ยข้างหน้าเขาเหน็บหูก็หมดแล้วเนี่ยจบแล้วไม่มีแล้วผม พอไหม แหม เสร็จแล้วเพิ่งจะมาเล่น <laughs> พอปะเนี่ย
วางวะ
พอแล้วก็น่าเกลียดกำลังดี เด็กรุ่นนี้นะนี่ก็บางไม่มีผมแล้วลูกเอ้ย ให้เอาไว้สวยมาก <laughs> ตัดกันหมด
มันไม่ช่วยใช่แล้วมันยากตกมก
จริงเหรอ
โอ้โห
เอออย่าลืมเนี่ยก็สวยแล้ว
เดี๋ยวทำให้
ดูผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะบ๊ายบายขยันฝากผมด้วยนะคะลูก อืมรุ่นเนี้ย